เมื่อคืนเป็นไงฝันว่ายังขอคำเมื่อคืน
ได้เงิน60,000
โอ้ฝันว่าผมได้เงิน60,000บ่
เออว่าอันนี้โอ้ยไฟ อันนั้นก็บ่ได้ว่ามึงไฟได้มันจะได้อีก
โอ้ ฝันว่าผมได้เงิน60,000
เออ
ครับผม ก็มื้อนี้ก็มาจุดธูปนำพญายปู่เพิ่นก็ให้3สวัสดีครับผมสวัสดีทุกท่านนะครับผมทางช่องแฟนเพจนะครับผมบอสักคักก็ด้วยแฟนเพจนะครับผมบรรยากาศสดๆตอนนี้นะครับผมอยู่ที่ นะครับผมศาลเจ้านะครับผมศาลเจ้าปู่ตานะครับผมบ้าน หนองกามนะครับผมหมู่5หมู่12นะครับผมตำบลหนองหมีนะครับอำเภอราศีสไลยจังหวัดศรีสะเกษนะครับผม วันนี้เราจะนะครับผมพาท่านผู้ชมนะครับผมมาตามนะครับผม ดูพิธีการนะครับผมประเพณีอีสานนะครับผมซึ่ง สืบทอดกันมาตั้งแต่ยาวนานนะครับผมตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน นะครับผมรุ่น บรรพบุรุษนะครับท่านผู้ชมครับวันนี้ไลฟ์สดเลยนะครับผมท่านผู้ชม ชมบรรยากาศกันได้นะครับ ตอนนี้นะครับผม สำหรับนะครับวันนี้นะครับจะมีการนะครับผมเลี้ยง นะครับเพื่อจะถวายนะครับผมของเซ่นไหว้นะครับผมให้กับ ปู่ตาประจำหมู่บ้านนะครับผมที่เราเคารพและสักการะบูชามาตลอดทำโดยทุกปีก่อนที่จะ ถึงช่วงฤดูกาลนะครับผมทำนานะครับท่านผู้ชมครับ ใครที่เข้ามาแล้วนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผมขอกำลังใจคนละไลค์คนละแชร์นะครับผม นะครับชมกันอยู่ที่จังหวัดไหนบ้างเอ่ยอยู่เขตพื้นที่ไหนก็รายงานด้วยนะครับผม
มันบ่มีหน่วย
วันนี้ก็มีนะครับผมผู้คนมาเยอะแยะมากเลยนะครับ ตอนนี้กำลังทำพิธีการ นะครับ เป็นพิธีการสรงน้ำนะครับผม เดี๋ยวผมจะพานะครับผม ท่านผู้ชมนะครับผมไปชมการสรงน้ำ นะครับผมศาลเจ้านะครับผม ก็ปู่ตาของเรานะครับ
ก็นี่จะที่ไหนล่ะคือลงมาหลายพ่อใหญ่ปลูกก็สิปลูกพ่อใหญ่ปลูกก่อน
นะครับผม
พ่อใหญ่ปลูกก่อน
ตรงนี้เลยนะครับ
เมื่อกี้เป็นอย่างที่สูง นี่สวนจังเมียน
การเลี้ยงบ้านนะครับผม
ขวดเนี่ย มันบ่ได้เตรียมมา
น้ำมืดบ่
จ้า
ไม่ใช่เหลา น้ำมืดบ่
น้ำหยังหรอ
ไม่
มันบ่หมดแล้ว
มีพี่เอา
แต่ว่าสิมากินน้ำเปล่า
โอ้ เราทีนี้
มันมีที่มืด
ได้
นะครับผม คนละไลค์คนละแชร์นะครับผม FC ทุกท่านนะครับผมใครที่เข้ามาแล้วก็กำลังใจคนละไลค์คนละแชร์เลยนะครับ
มันมีคุก
ใส่หลาย ใส่หมากในคนที่ดี บ้านเราก็ยังแรงคัน มันดีตลอดได้มาเขา บ้านเมืองของเรียนมีแต่ความสุข แต่คนแข็งแรง
ทุกคน
สาธุสาธุนะครับผมสาธุนะครับผมสวัสดีแม่น้องข้าวปั้นนะครับผมแม่เด็ก สาธุสาธุครับประเพณีแต่ละจังหวัดเหมือนกันค่ะอ๋อครับผมเหมือนกันนะครับ ขอบคุณนะครับผมคุณพี่ที่ร่วมแสดงความคิดเห็นนะครับผมเรา คุยกันได้นะครับผมทางไลฟ์สดตอนนี้นะครับผมบรรยากาศสดๆเลยนะครับผม วันนี้เดี๋ยวเราจะมีการจุดธูปตัวเลขด้วยนะครับเดี๋ยวจะให้คุณวิสุภาพรนะครับเป็นคนจุดธูปขอตัวเลขนะครับผมเพื่อเป็นแนวทางให้กับ FC นะครับผม
ไปไกล เพื่อนคนผูกเลย
อย่างเงี้ยมันจะไหลลงคนไหน
เดี๋ยวผมจะเข้าไปดูนะครับผมของ ที่นำมาถวายนะครับผมวันนี้นะครับมีอะไรบ้างนะครับ โทษนะครับเนี่ย
กล้องนี่แหละ
ครับ เดี๋ยวเรามาดูนะครับผมของเส้นไหว้นะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับ ตรงนี้เลยครับ เดี๋ยวเอาถูกมานำวะ ครับ <laughs> ออกยูทูบความครับเมื่อนี้ครับ เดี๋ยว
แข็งแรงคือสั่งเลย แม่คือสั่งเลยไม่คือมานี่
อ่ะ สวัสดีครับ โอ้ ทักษิณ คักอรรถคักอรรถ ได้เลขตัวไหนมันได้เลขตัวไหน เลขตัวไหน บอกเลขได้ไหม441โอ้441 441นะครับผม
ตัวไหนเด็ด
เดี๋ยววันนี้เรามีหัวหมูด้วยนะครับผม การเลี้ยงหัวหมูนะครับ
ว่าจับมือแล้วเว้ย ก็บ่หันด้วยนะหัวใจคือกันล่ะ เอาแต่เสียงเอา
โอเคนะครับ ขอได้ไปเยอะนะ บรรยากาศโดยรวมนะครับท่านผู้ชมนะครับผมบรรยากาศโดยรวมนะครับ ก็ จะประมาณนี้นะครับ ผมก็มีนะครับผม ชาวบ้านนะครับ ผมมาร่วมงานกันนะครับ ผม เยอะแยะมากเลยนะครับ ผมวันนี้เป็น พิธีวันดีนะครับ ผมเลิกดี นะครับผมข้าวดีน้ำดีมีแต่สิ่งดีๆนะครับ ผมวันนี้นะครับ ฝากท่านผู้ชมคนละไลค์คนละแชร์ด้วยนะครับ ผมฝากไลค์กดแชร์ผมด้วยเด้อนะครับ ผมขอกำลังใจคนละไลค์คนละแชร์นะครับ
ยังจุงมาท่านเดียว
เป็นการ ส่งน้ำนะครับผม รดน้ำนะครับ ปลูกฝ้ายนะครับ ผมทำตามประเพณี อีสานดั้งเดิมนะครับผม ทำกันมาทุกปีนะครับ สวัสดีพี่เพชรสุริยาครับ สวัสดีพี่ อะไรนะผมอ่านอังกฤษไม่ออกนะครับผม สวัสดีท่านเลยนะครับสวัสดีท่านนะครับ อีกสักครู่เดี๋ยวจะทำพิธีแล้วนะครับผม เดี๋ยวเราจะมีตัวเลข มงคลหรือเปล่า เลขไม่ลดบ่ เดี๋ยว วันนี้เรามีตัวเลขให้แน่นอนนะครับผม วันนี้เรามีตัวเลขให้แน่นอนนะครับสำหรับผู้ที่ชอบ เสี่ยงโชคนะครับผม เด้อนะครับผมพี่น้องครับ
ใจเย็นๆใจเย็นๆ ตาก็บ่น เพิ่นล่างตาก็ เพิ่นล่างน้ำหอมเด้อมาพี่ แก้วมา เออเอามาล่ะ
นิมนต์ครับ
ไปแล้วนะครับผมไปแล้วนะครับไปแล้วนะครับ
เดี๋ยวก่อนเนี่ยนับออกก่อนเนี่ย เดี๋ยวให้ตักเว้ยเดี๋ยวให้กูตัก
ให้ล่างแล้วก็แน่เนาะ
หมดแล้วหมดแล้วนะครับ
ก็อยากให้อาบให้แล้วนะ
กูเลยดิ
ตั้งที่บ้าน
แต่ว่าถึงมาเอาเงินมาทองให้เขาแต่ว่าบ่เอาแนวมาใส่แป๊บใหม่กันว่า ไปหาแนวมาใส่
ไปแล้วนะครับผมขึ้นไปแล้วนะครับผม จะอุ้มปู่ไปที่นะครับผมบ้านของปู่เอกนะครับผม ด้านในนะครับผมท่านผู้ชมนะครับ
ล้างแห้งได้หนิมันยัง
เอาที่เจ้าก็เลือก ไปทางลาดตัวฝ่าฝนตกเห็นว่าเพิ่นเกี่ยวมาอยู่นั่น
สาธุสาธุครับสวัสดีพี่น้องนาฏนะครับผม สวัสดีพี่ยวนนะครับผม
มินาสกาเลนะ ตังพุทธังอภิปูชยามะ มินาสกาเลนะ ตังธัมมังอภิปูชยามะ มินาสกาเลนะ ตังสังฆังอภิปูชยามะ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอะภิวาเทมิ สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ เออ ได้ว่าล้างเมืองก็ได้ หลานมาเบิดทุกผู้ทุกคนละได้
มาเรื่องเงินเพื่อได้
เราให้หลัก
หกเขามา
เราให้ไก่โต้
ให้ไก่โต้มาเมืองมาตรวจเบิ่ง
มาตรวจเบิ่ง
อันไหนมันครบแน่อันไหนบ่ครบ
เดี๋ยวเราไปชมนะครับผมการ หว่านข้าวนะครับผม ซึ่งหาได้ชม นะครับผม
เอามาน้ำกันบัดนี่ หลายคนเอา
เป็นการหว่านข้าวนะครับผม
วางกับว่า เขาหลายคน
ฮะ <laughs> คอมพิวเตอร์เลย ครับผม <laughs> น้าออดสายแว่นนะครับผม Facebook คนดังนะครับผมในตำบลหนองหมีของเรานะครับ ได้แค่ไหนเลยตัวไหน
41
41เลขมาได้ใส่
หลวงปู่
หลวงปู่ให้บ่หลวงปู่บอก41บ่ตัวเดียวบ่ โอ้41เด็ดบ่เลขเด็ดบ่
อันเดียว
เด็ดอยู่ปู่บอก41บ่ บ่ปู่บอก41ปู่อยู่ไสให้ปู่อยู่ไสสี่ปู่อยู่ไสบ่ ปู่บอกเลยปู่บอกแขกเลยเป็นบ่41ตัวเดียวเลยเป็นบ่โอ้ สุดยอด มั่นใจบ่ มั่นใจจักเปอร์เซ็นต์ มั่นใจจักเปอร์เซ็นต์
3 เส้น
ฮะ
3
มั่นใจ3% 41มั่นใจ3% โอเค ทำกันปีละครั้งนะครับท่านผู้ชมนะครับผมปีละครั้งนะครับ ซึ่ง จะเป็นการหว่านข้าวปลูกหอมปลูกกระเทียมปลูกพริก นะครับผมเป็นพืชเศรษฐกิจนะครับผมของ จังหวัดของเรานะครับผม ตัวนี้ฝนบ่ครับ โอ้ฝน
ราคาคุณราคาคุณล่ะฝนได้นี่
โอ้
บ่ได้
เลยเลย ไอ้ยานน้ำไอ้ยานฝน
กับบ่แรงกับบ่ตัว
จับ ไม่ไงจับแน่ไม่ไง
ถอดได้ไปยังได้ ไง จับตัวไปได้ จับตัวไปดอกหนึ่งจับทูบ เอาทูบไปดอกหนึ่งบ่นี่ หยิบไปนี่อันหนึ่ง ยังไง หยิบนี่เลยหยิบเอา โอเค ครับผม
ขับรถสองมันแหงก็เหลือให้ลูกหลานคืนช่วงนะ
ถอดได้
มันแหงมันแรงบ่ซื้อบ่ช่วง
อยากไปไหนล่ะนี่อยากไป อาจารย์จะไม่ไงสิน้ำ
เดี๋ยวครับท่านผู้ชมไม่ไงไปจับ ธูปให้นะครับเนาะเดี๋ยวธูปดอกนี้นะครับผม เป็นธูปเสียงทาย ครับผมเป็นธูปเสียงทายนะครับผมเป็นธูปดอกนี้นะครับ โอเคแม่เดี๋ยวผมขอจุดเด้อ
นี่ดับ
ไม่ยอด
มาถามหาอย่างนี้เอาไปมาโชว์นั่น
ยังมานั่งถู
ตั้งไว้ตากินอยากรัก นอกใจไม่ใช่อยากกันตากิน ไอ้สัตว์หลังจะมา
สาธุเด้อพญาปูพระเดชลูกหลานช่องบ่อสักคักเอาโลดเป็นตัวแทน FC ทั่วโลกทั่วประเทศ FC พี่น้อง ขอน้องกราบเฮาบ่ได้ขอโชคขอลาภน้องปูเด้อให้ปู บอกตัวเลขให้ลูกให้หลานชัดๆ3ตัวตรงๆลูกหลานกสิถือเลขถือยังมากกสิได้มา สร้างมาแปลงบ้านเฮาให้เจริญรุ่งเรืองขอให้ปูเปิดโชคเปิดลาภ3ตัวเต็มๆนะปูเด้อสาธุ งวดประจำวันที่ 16 พฤษภาคม
ไปได้คน
ไว้แย่มา
เขาบอกก็ว่า นี่แหละมันงอ
ขอ3ตัวตรงๆนะปูเด้อนะครับ
ใช่หรอก
3ตัวตรงๆ ตอนนี้ผมนะครับผมเดี๋ยวให้ คุณตานะครับผมผูกรถ ผูกเพื่อบอกกล่าวพระเยซูของรักษานะครับผม
แย่เลย
อยู่แค่ สาธุสาธุครับ ครับผม
ไม่ไงบอกกูไม่ได้นะ
คือบอกได้ คือบอกได้ เดี๋ยวยางไว้
จับพ่อใหญ่ยศเอาพ่อใหญ่ยศ กูให้ข่อยเนี่ยพ่อใหญ่จับ พ่อใหญ่จับว่าผูก
สาธุสาธุ
โอ้ย
เนี่ยเสามานั่งพี่
เห็นบ่นั่นผมพูดยังไงเนี่ย
โอ้ยเอามาเนี่ยเหรอพ่อใหญ่ปูสิมา
สามแล้วเด้อ
นั่งพี่ลูก นั่งโยนขาจะไปนั่งพื้นนั่งยาก
เดี๋ยวมาลุ้นกันนะครับผมว่าจะเป็นสามอะไรนะครับผมขอกำลังใจคนละไลค์คนละแชร์นะครับผม
สาระ
แม่นว่าแล้ว ไปคอยเยียงออกใส่
สาระ
แก้ว
ดามันที่หลัง
คอยเยียงออกใส่แก้ว
สาระมันเห็นน้ำอยู่แล้ว
สาธุสาธุครับสามมาแล้วนะครับผม ไม่ได้พ่อใหญ่ปูแล้วจะให้สามตัว
เบิ่งมาเบิ่งมาสารเบิ่งมา
สามตัวตรงๆเลยเด้อปูเด้อ สาธุสาธุครับ สาธุสาธุ ครับพี่แบมเด็กนะครับผมเริ่มต้นใหม่นะครับผมพี่ วุฒิพรนะครับผม พี่สำเริงนะครับผมพี่อัชราพรนะครับ
อยู่แลนออกไปพุ่นหันหลังมาพี่
3-1หรือไม่ไงคิดว่า ครับ
ตั้งถูกเลิกแห้ง
ได้เยอะเดี๋ยวผมสิบอก แชร์เลยเด้อครับเด้อตอนนี้พยายามให้ละ3-1แล้วอีกหนึ่งตัวลุ้นตัวสุดท้ายนะครับผมว่าจะเป็นตัวไหน นะครับผมพญายปูพระเจ้าโชคไหลาบเด้อปีนี้เพิ่นสู้เพิ่นเย็น นะครับผม
ได้บอกอย่างมึงกะยา สาปากโคปากเขียนมันก็มีแน่เป็นเรื่องธรรมดา
แถวบ้านเฮา
ปากโคปากเขียนมันจะต้องอดทนปากอึ้งเลยปากอึ้งไม่ห้องนั่งโพ จะไปปากอึ้งไม่ห้องนั่งไปซะปากโคปากเขียดยังอยู่ในแต่ ยังเดียวเดียว
เกี่ยวกับท่านดอกกันพาแต่ว่าเดี๋ยวไปแบ่ง
ยังอะไร
มันนี่เงินมาได้ขัน เอามา เอาไป
เดี๋ยวไปทำคุณเด้อ
เอาให้หมดเอาให้หมดดีๆเออเสียดาย
อันตัวที่3มาแล้วครับผม
ไป หลวงพ่อบ่เนี่ยพ่อใหญ่สมพ่อพุ่น
สรุปตัวเลขแล้วนะครับผม พ่อใหญ่เราให้316เด้อครับเด้อ316
316
316นะครับเด้อ เลข3กับเลข8ตัวเดียวกันเลข1กับเลข7นะครับเลข6กับเลข9อาจจะเป็น879ก็ได้นะครับผม879นะครับผม แต่ว่าตรงๆผู้ให้316นะครับเด้อ316นะครับผม
อันไหนก็716
316ครับ
ว่ามึงได้เงิน60,000อยู่มึงคืนนี้
บ่ฟันว่าผมได้เงินบ่ไปใหญ่
ก็เดี๋ยวนี้ล่ะคือ
ฟันว่าผมได้เงินบ่ไปใหญ่
ว่ามึงเงินไปละแต่ว่ากูมันเกี่ยวมึงอยู่ไหนตา
บ่ โอ้
ไฟบ่
ครับผม
คือว่ามึงบ่เป็นบ้ามึงไฟ
โอ้
ก็คือว่ามึงสิได้เท่านี้
โอ้
ได้กินเท่านี้บ่ได้กินเท่านั้น
ครับผม โอเคนะครับเด้อ316นะครับท่านผู้ชมนะครับผม316นะครับ
เอาเด็กน้ำมันเนี่ยนี่
316 316นะครับผมท่านผู้ชมนะครับผมขอบคุณทุกท่านที่เข้ารับชมนะครับผมขอให้มีความทุกท่านรวยๆมีโชคมีลาภทุกท่านเด้อครับผมสาธุสาธุครับ
ขอผัก
เด็กครับ
อุ้ย
ครับเป็นไง เมื่อคืนเป็นไงฝันว่ายังขอคำเมื่อคืน
ได้เงิน60,000
โอ้ฝันว่าผมได้เงิน60,000บ่
เออว่าอันนี้มึงไฟอันนั้นก็บ่ได้ว่ามึงไฟแต่มันสิได้อีก
โอ้ ฝันว่าผมได้เงิน60,000
เออ
ครับผม ก็เมื่อนี้ก็มาจุดธูปแล้วพญายปูเพิ่นก็ให้316
นั่น
ครับผม
เต็มปอหรอก
เอาลองแปลเบิ่งเนาะครับเนาะ
อันนี่เจ้า
แต่ว่าบ่เคยเกี่ยวกับหลานนี่เกี่ยวเพราะว่า
ครับผม
ลูกเจ้าของเพราะว่าลูกเต้า
โอ้ ลูกหลานพญายปูเนาะ ครับผม
บ้านหลานในตัว
ถือว่าฟันดีเนาะแม่ใหญ่เนาะ
เออ
ครับผมถือว่าฟันดี
ดีตัวเราก็บ่บอกของเราไปบ่ได้กับบ่บอกค่ะ
ครับผมเป็นให้3ตัวเลยงวดนี้เป็นแนวทาง
เออ
ครับผมครับขอบคุณแม่ใหญ่ครับผมความฝันครับผม